เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับเรามาติดตามข่าวสารในวงการฟุตบอลนะครับโดยเฉพาะทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราครับภายใต้การนำทัพของกุนซือคนใหม่อย่างแอนโธนี่ ฮัดสันครับหนึ่งในประเด็นที่ต้องติดตามเลยคือเราจะได้เห็นอะไรบ้างนะครับแล้วก็ 11 line up ผู้เล่นตัวจริงของทีมชาติไทยชุดนี้เนี่ยของฮัดสันเนี่ยจะเป็นแบบไหนอย่างไรกับการชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกอีก 2 นัดสุดท้าย 2 นัดชี้ชะตาบวกด้วยฟีฟ่าเดย์เนี่ยมันจะออกมาเป็นแบบไหนมันจะออกมายังไง full team ไหมขนาดของทีมเป็นยังไงลูกครึ่งที่จะก้าวเข้ามาสู่ทีมชาติไทยของเราเนี่ยถ้าหากมาผสมผสานกับนักเตะไทยจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกเลยครับว่าน่าสนใจไม่น้อยครับนี่คือ New Gen ยุคใหม่ลูกครึ่งผสมผสานทุกสิ่งทุกอย่างแอนโธนี่ ฮัดสันดีพอไหมที่จะทำให้ทีมชาติไทยเราก้าวเข้าสู่เอเชียนคัพรอบสุดท้ายนั่นเองนะครับคือต้องบอกแบบนี้นะครับแอนโธนี่ ฮัดสันเนี่ยจริงๆแล้วเขาอายุน้อยนะแค่อายุ 44 ปีเท่านั้นเองเกิดในปี 1981 ครับโอ้โหจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนอาจจะบอกว่าโอ้โห50 กว่าหรือเปล่าหรืออย่างไรจริงๆเป็นกุนซือหนุ่มนะครับที่เกิดที่สหรัฐอเมริกาในวอชิงตันด้วยนะแล้วเจ้าตัวเนี่ยก็คุมทีมมาหลากหลายมากมายเนี่ยแล้วก็ชื่นชอบในระบบ 4-2-3-1 นะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะมาดูกันว่ากุนซืออย่างฮัดสันเนี่ย 4-2-3-1 มันก็ค่อนข้างที่จะเข้าท่าเข้าทางกับการจัดระบบหรือว่าวิธีการเล่นของทีมชาติไทยซึ่งมักจะออกมาเป็นแนวทางลักษณะนี้อยู่แล้วเนี่ยนะครับแต่แอนโธนี่ ฮัดสันเนี่ยคุมมาหลายทีมนะเราเคยพูดกันไปเยอะแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของทีมชาติสหรัฐอเมริกาทีมชาตินิวซีแลนด์นะครับหรือว่าบาเรนนะครับคือเนี่ยแหละครับคือสิ่งที่เขาเคยผ่านร้อนผ่านหนาวมาแต่ถ้าดูจากสถิตินะก็ไม่ได้ขี้เหร่นะถ้าเอาทีมใหญ่ๆเคยคุมบาเรนเนี่ยในเอเชียนคัพมาแล้วนะแล้ว5นัดที่แกคุมไม่เคยแพ้ใครครับคือชนะ2นัดนะครับแต่เสมอเนี่ยแทบจะทุกนัดเลยนะครับคือเคยเสมอกาตาร์นะครับเคยเสมออิรักเคยเสมอมาเลเซียแล้วก็เคยชนะนะครับเยเมนชนะมาเลเซียด้วยก็คือผลงานไม่ได้ขี้เหร่นะครับไม่มีแพ้ส่วนการคุมทีมในการคุมสหรัฐอเมริกาตอนนั้นเนี่ยนะครับ5นัดแกแพ้แค่นัดเดียวแล้วแพ้ทีมยักษ์ใหญ่อย่างเซอร์เบียด้วยนะครับคือแพ้แค่เซอร์เบีย 2-1 แต่แกเสมอนะโคลัมเบียได้แล้วก็เคยคุมทีมชาติสหรัฐอเมริกาถล่ม 7-1 นะครับเจอกับเกรนาดานะครับแล้วก็เอลซาวาดอร์ชนะด้วยเสมอเม็กซิโก 1-1 โอ้โหอันนั้นน่าจะเป็นเกมที่แบบยอดเยี่ยมของแกเลยนะครับแล้วก็ทำทีมชาตินิวซีแลนด์เนี่ยเหมือนจะมีเคยเสมอกับเปรูคือถ้าดูจากผลงานแล้วก็มีความเซอร์ไพรส์ในหลายๆนัดเหมือนกันนะครับแต่ถ้าหากว่ามาจัดทีมชาติไทย ตอนนี้ล่าสุดต้องบอกเลยว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็คุมทีมโดยอิชิอิแล้วก็เล่นในระบบ 4-2-3-1 4-3-3 เนี่ยมาบ่อยอยู่แล้วมันก็น่าจะลงล็อกกับระบบของแอนโธนี่ ฮัดสันเนี่ยถ้าลองมาไล่เรียงกันดูจัดตัวกันดูผสมผสานกันลูกครึ่งที่จะเรียกมาอย่างมาดามแป้งเนี่ยเรียกมาเรียบร้อยแล้วนั่นก็คือจู๊ดศูนย์ซับเบลนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาวางผังไล่เรียงไปทีละคนนะครับอย่างผู้รักษาประตูเนี่ยผมว่าเข้าสู่ยุคใหม่ก็ยากที่จะมีการเปลี่ยนแปลงถ้าเปลี่ยนแปลงมันก็จะมีแค่2คนก็คือปฏิวัติคำใหม่เนี่ยนะครับกับทางด้านของสรานนท์อนุอินทร์คือฟอร์มของปฏิวัติเนี่ยเอาตรงๆนะถ้าใครได้ดูเนี่ยลูกระยะไกลแกจะมีปัญหาพอสมควรการพุ่งการโดดปัดเนี่ยจังหวะกระโดดจังหวะวิ่งจังหวะเซฟเนี่ยต้องบอกว่าทำได้ดีแต่มันจะมีหลายๆครั้งที่แกเหมือนน่าจะถึงแต่แกก็ไม่ถึงตรงนี้แหละที่เป็นคำถามสำหรับปฏิวัติเท่านั้นส่วนตรงความมั่นใจตรงอื่นเนี่ยผมว่าได้ลุ้นสรานนท์เองเนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าช่วงนี้ super save โอ้โหบอลมาซ้ายพุ่งถึงบอลมาขวาพุ่งถึงอันเนี้ยจะเป็นทางเลือกให้กับโค้ชคนใหม่แน่นอนว่าเขาจะเลือกแบบไหนชอบแบบไหนสุดท้ายแล้วผมว่าไม่หนีจาก2คนนี้แน่นอนส่วนแนวรับ4คนครับตอนนี้เนี่ยถ้าพูดถึงเซนเตอร์แบ็กเนี่ยคู่เซนเตอร์แบ็กคงจะหนีไม่พ้นเอาผลงานณขณะนี้ที่น่าจับตามองนะณัฐพงษ์สาริยาครับเข้ามาครับสร้างความเปลี่ยนแปลงแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับแนวรับทีมชาติไทยได้เยอะมากๆนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็เป็นเอเลียสดอเราะจับคู่กับโจนาธานเข็มดีก็โอเคแหละสามารถโชว์ผลงานได้ดีลูกกลางอากาศสามารถทำได้แต่ว่าก็ไม่ได้ลงสนามต่อเนื่องตอนนี้ก็เลยต้องมีการปรับแล้วครับว่าจะเป็นใครกันดีซึ่งณัฐพงษ์สาริยาเนี่ยเข้ามานะครับโอ้โหเล่นในการคุมทีมของมาซาตาดะอิชิอิเนี่ยเพิ่งจะติดทีมชาติตอนอายุ 30 กว่าๆแต่แกโชว์ฟอร์มเหลือร้ายจริงๆลงสนาม 4 นัดเนี่ยแพ้แค่อิรักนัดเดียวเท่านั้นนะครับก็จับคู่กับโจนาธานเข็มดีแหละซึ่งโจนาธานเข็มดีเนี่ยติดทีมชาติไทยชุดใหญ่เนี่ยก็ทั้งหมดเนี่ย12 นัดนะครับเจ้าตัวก็มีประสบการณ์แล้วแหละคือยืนได้สบายนะเกมที่เจ้าตัวเล่นเนี่ยก็เจอทีมจากระดับเอเชียก็จะมีอัฟกานิสถานศรีลังกานะครับแล้วก็จะมีอย่างซีเรียอย่างเงี้ยส่วนมากทีมอื่นๆเนี่ยที่เจอก็จะเป็นในย่านอาเซียนแต่ว่าคราวนี้แหละก็ถ้าหากว่าได้เข้ารอบสุดท้ายน่าจะได้เจอของแท้ของจริงเหมือนกันนะครับสำหรับทางด้านของโจนาธานเข็มดีทางขวาครับสุดยอดครับทางนิโคลัสมิเคลสันครับต่อสู้ในบุนเดสลีกา2ของเยอรมันแล้วก็เคยขึ้นไปสัมผัสในจ่าฝูงมาแล้วแต่ตอนนี้ต้องเบียดแย่งตำแหน่งตัวจริงให้ได้ถาวรก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางขวาหรือทางด้านซ้ายเองก็แล้วแต่สำหรับนิโคลัสมิเคลสันและอีกหนึ่งคนครับที่จะช่วยให้ทีมชาติไทยในยุคใหม่เนี่ยผลงานเจิดจรัสมาดามแป้งต้องจัดมาให้ได้นั่นก็คือทางด้านของเอริค คาห์ลครับซึ่งผมเนี่ยเคยได้พูดคุยกับเอริค คาห์ลเขาพร้อมที่จะเล่นให้ทีมชาติไทยแต่ขอช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับคือตอนนี้เล่นให้กับ Aarhus GF นะครับใน First Tier ของเดนมาร์กเจ้าตัวลงไป 13 นัดในลีกแล้วก็ผลงานส่วนตัวเนี่ยค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับออกสตาร์ทเป็นตัวจริง 100% โคตรโหดครับส่วนการลงสนามให้กับทีมชาติไทยอันเนี้ยถ้าได้เล่นนะขวานิโคลัสซ้ายเอริคคาวตรงกลางโจนาธานคือ combination เนี้ยเคยเล่นด้วยกันมารู้จักมักจีกันมานะครับส่วนเซนเตอร์แบ็กอีกคนเนี่ยจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนหรือจะใช้ณัฐพงศ์ก็ว่ากันไปแต่ว่ามันเป็นส่วนผสมที่โคตรน่าดูสุดๆไปเลยนะครับขณะที่ตรงกลางตัวรับ 4-2-3-1 เนี่ยจัดยากนะแต่หนึ่งในนั้นต้องมีครับพีระดลฉ่ำรัศมีเพราะว่าฟอร์มล่าสุดโชว์ผลงานได้โหดจริงๆคือถ้าดูจากผลงานจริงๆนะนี่คือมรดกของอิชิอิแหละพีระดลคือปั้นจนโคตรเก่งอะตอนเนี้ยนะครับเล่นในสโมสรทำได้ยิงได้ยิงไกลโอ้โหกลายเป็นว่าตัวตอนนี้ร่างทองนะครับแล้วลงสนามทุกนัดขาดไม่ได้เลยการท่าเรือผมว่าน่าจะเป็นหนึ่งในแคนดิเดตที่แบบได้ลงตรงกลางเนี่ยนะครับบ่อยอีกคนหนึ่งในยุคใหม่นี้ด้วยอีกคนหนึ่งผมก็ต้องมองว่าธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรน่าสนใจมากๆนะครับคือแกเล่นดีตัวรับเติมเกมตัดเกมเชื่อมเกมครองเกมนะครับ control ควบคุมแกเล่นได้หมดแต่ว่ามันจะอาจจะดูแล้วเนี่ยอาจจะไปคล้ายๆกับพีรดลหรือเปล่าใครจะเล่นเกมรับมากกว่ากันตรงนี้สำคัญมากๆนะครับส่วนแนวรุก3คนครับทางด้านซ้ายหนีไม่พ้นต้องคนนี้เท่านั้นสุภโชคสารชาตินะครับอันนี้มันหมดคำถามอยู่แล้วนะครับลงสนามให้ทีมชาติไทยช่วยได้เยอะนะครับการหลบเปิดเข้าในการเติมออกซ้ายการคัดเข้ามานะครับการวิ่ง speed sprint ไปข้างหน้ารอรับบอลจังหวะต่างๆเนี่ยมันครบรถครบองค์ประกอบผสมกับชนาธิปสงกสินที่เล่นเข้ากับสุภโชคได้เป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับจังหวะในการให้บอลจังหวะในการสอดซ้อนไม่น่าจะมีปัญหาแต่ถ้าพูดถึงในยุคใหม่เนี่ยถ้าเอามาได้นะอีกคนหนึ่งควรที่จะต้องเป็นเอราวัณกานิเย่ที่เรียกมานี่ไม่ใช่บอกเฮ้ยเอามาปั้นเอาอะไรนะนี่เขาย้ายทีมสัญญาอาชีพด้วยเพียงวัยอายุ 19 ปีแต่ถ้าคุณอายุขนาดนี้และคุณเล่นได้ก็หมายความว่าคุณแก่พอที่จะติดทีมชาติไทยชุดใหญ่แน่นอนคือเล่นนะครับย้ายไปอยู่กับลองอย่างเป็นทางการเซ็นสัญญาถึงปี 2027 แล้วมีแผนพัฒนาในการดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในลีกเอิงฝรั่งเศสในเร็วๆนี้และก็หลังจากนี้ด้วยเพราะว่าเขามีการพูดคุยนะครับในการย้ายตัวครั้งนี้เนี่ยชองหลุยเลอก้าผู้อำนวยการกีฬาของลองส์เนี่ยบอกว่าดีลเนี้ยไปดูมันเป็นอย่างดีแล้วนี่คือปีกพรสวรรค์สูงต้องการเซ็นสัญญาอาชีพเพื่อดันขึ้นสู่ชุดใหญ่ในช่วงนี้แน่นอนนะครับเดี๋ยวต้องมารอดูว่าจะได้ขึ้นชุดใหญ่เมื่อไหร่ถ้าขึ้นชุดใหญ่จริงๆแล้วเราก็ผมบอกได้เลยครับโอ้โหสุดยอดแหมยามายังติดทีมชาติสเปน18ได้เลยเอราวัณทำไมจะติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ไม่ได้ด้วยวัยขนาดนี้นะครับมันไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่จะไม่ติดถ้ามันเล่นทีมรองชุดใหญ่ได้เนี่ยนะครับมันต้องลง นะขณะที่กองหน้าตอนนี้เนี่ยล่าสุดถ้าเอาล่าสุดคือจู๊ดสุนทรัพย์เบลนะครับนี่คือหนึ่งในกองหน้าที่มาดามแป้งเนี่ยตามหามานานแสนนานและตอนนี้ได้แล้วถึงแม้ว่าการลงสนามในยุคนี้กับยุคก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะแตกต่างกันนะครับเพราะก่อนหน้านี้เขาเล่นทั้งเชลซีสเปอร์มันเล่นได้ไงแต่ว่าพอขึ้นชุดใหญ่แล้วเนี่ยเจ้าตัวก็ระหกระเหินนะครับกลายเป็นว่าย้ายไปคอร์โดบาซานลูเกโนนะครับแล้วมันก็ไม่ได้ลงอย่างพอเพียงนะครับแล้วสุดท้ายมาอยู่กริมสบี้ทาวน์นะโอกาสในการลงสนามอาจจะยังไม่เยอะแต่ถ้าดูแล้วเนี่ยถ้าเรียกความมั่นใจได้เมื่อไหร่ผมว่านี่จะเป็นกองหน้าเป็นตัวอันตรายของช้างศึกทีมชาติไทยอย่างแน่นอนแต่ตอนนี้เนี่ยถ้าจะให้เบียดกับธีรศักดิ์เผยพิมายด้วยความแฟร์นะธีรศักดิ์เผยพิมายเพิ่งจะซัดแฮตทริกอย่างเงี้ยมันยังไงก็ต้องลงนะครับธีรศักดิ์เผยพิมายก็เป็นตัวที่ ยืนหนึ่งในตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวไปดูกองหน้าคนอื่นๆถ้าหายบาดเจ็บยังมีสุพนัทเหมือนตาหรือว่าทางด้านของสุภชัยใจเด็ดนะครับจากบุรีรัมย์เนี่ยคือพวกเนี้ยคือเขาเล่นกันมาช่ำหมดแล้วอะนะคือเก่งแล้วอะนะเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ก็เป็นการจัดเท่านั้นเพียงว่าเอ๊ะถ้ายุคใหม่มันอาจจะได้เห็นใครบ้างแล้วในเกม FIFA Day อย่างสิงคโปร์อาจจะได้เห็นแบบนี้ไหมหรือนะครับก็เป็นชุดหลักๆที่ต้องใช้ยืนพื้นไปก่อนเพื่อเอาผลการแข่งขันนั่นเองนะครับอ่ะนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับภายใต้การคุมทีมยุคใหม่ของแอนโธนี่ ฮัดสันถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ
ใครอยากได้ทาวน์โฮม 3 ชั้นดูทางนี้เลยนะครับ พื้นที่จุใจทำเลทองติดเรียบทางด่วนนะครับ ใกล้ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์คริสตัลพาร์คและที่สำคัญเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ไปแป๊บเดียวถึงครับ และต้องบอกเลยนะครับว่าตกแต่งพร้อมอยู่นะครับ สามารถถือกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลย และที่สำคัญโซลาร์เซลล์ติดมาให้เรียบร้อยแล้วประหยัดค่าไฟของคุณไปถึง 50% ในทุกเดือน โดยไม่ต้องติดเองแบบนี้ อย่ารอช้ารีบซื้อกันได้เลยครับ